สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ริมห้วยนะครับทุกคน วันนี้เราจะมา จับสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับทุกคน ที่มันอยู่กับ แบบ ห้วยที่ ไหลลงมาจากภูเขานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา จับสัตว์ชนิดนี้กันนะครับทุกคน สัตว์ที่เราจะมาจับวันนี้ก็คือ เจ้าปูภูเขานะครับ หรือปูขนนะครับ ปูภูเขาหรือปูขนนั่นเองนะครับ ทุกคน อุปกรณ์ ที่ใช้ก็คือ เป็นโครงไก่นะครับทุกคนโครงไก่ เดี๋ยวเราจะ มาลงมือกันเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงในการจับ ไอ้เจ้าสัตว์ชนิดนี้นะครับ เราจะทำยังไงกันวิธีการ เดี๋ยวดูกันครับ นี่โครงไก่นะครับ ทิ้งไว้หลายวันเลยนะครับกลิ่นแบบค่อนข้างแรงเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าเราจะ จับเจ้าปูภูเขานี้ ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป หากินนะครับ อยู่ แบบข้างสวนเรา นะครับสวนมันสวนยางเรานี่เองครับเป็นห้วย ลงมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแบบ ลำห้วยอย่างนี้นะครับ เป็นลำห้วยน้ำตกนะครับยิ่ง หลังจากที่ฝนตกนะครับ1วันนะครับ น้ำมันก็จะใสนะครับ น้ำก็จะใส นะครับ น้ำจะใสแล้วก็ มีน้ำไหลนะครับ มีน้ำไหล มีน้ำไหลรินลงมาครับ มันก็จะมีพวกแอ่งอย่างนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ มันก็จะมีพวกแอ่งอย่างนี้ เป็น แบบ พื้นที่ที่แบบ ปู นะครับเขาจะอยู่ตาม ด้านบนนะครับ เดี๋ยวก็จะลงมาหาอาหารในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ช่วงน้ำไหลอย่างนี้เขาจะชอบมากนะครับ โดยเฉพาะเป็นแอ่งเป็นวังอย่างนี้นะครับ น้ำก็จะใสหลังจากฝนตก1วันนะครับ ก็จะ เป็นช่วงที่เหมาะสมหรือดีที่สุดในการที่จะจับเจ้าปูภูเขานะครับ เดี๋ยวเรามาทำการดักกันเลยนะครับทุกคน ไปกันเลยครับ นี่ครับทุกคนเราก็จะ ตัดไม้มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาผ่ากลาง ผ่ากลางอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา ไอ้ตัวโครงไก่ของเรา หนีบไว้ตรงไม้ปิ้งนะครับ หนีบไว้ อย่างนี้นะครับ หนีบไว้หนีบไว้ อย่าให้ปูแบบมันดึง มันดึง เหยื่อของเราออกไวนะครับก็คือค่อยๆให้มันดึงนะครับ เวลาเรากลับมา ยามนะครับมันจะได้เจอตัวมันนะครับ ก็ หนังยางหรือเอาอะไรรัดไว้นะครับไม่ให้มันหลุดนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ไม้ปิ้ง ประมาณนี้ แล้วเราก็ นำไป ไว้บนจุดที่เราคาดว่าปูมันจะออกมานะครับ นี่ครับคือจุด บริเวณที่เราคาดว่าปู จะลงมาหากินในช่วงเวลากลางคืนครับ เราก็เอาไอ้ตัวไม้ปิ้งของเรานี่ ที่ติดกับ โครงไก่แล้วก็ มัดไว้ให้แน่นนะครับแล้วก็เสียบ เราต้องเสียบลงดินนะครับทุกคน เพื่อไม่ให้มันดึงไม้ไปได้ เราก็หาจุด เสียบ ให้เหยื่อของเรา อยู่ในน้ำนะครับ นี่นะครับ เสียบไว้งี้ก็ได้ นี่ครับทุกคน เราจะเสียบไว้งี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ เราต้องหา ภูมิประเทศ ที่ปูเขาจะลงมานะครับช่วงนี้ปูจะอยู่ในโขดหินหรือจะอยู่บนบกนะครับ เขาจะทำรูอยู่ ใต้โขดหินอย่างนั้นนะครับก็จะอยู่บนบกนะครับ พอถึงช่วงเวลากลางคืนนะครับเขาจะลงมาหาเหยื่อนะครับทุกคน ก็จะลงมาในน้ำนะครับแล้วก็ มากินโครงไก่ของเรา เราก็จะทำการ จับเขาในช่วงกลางคืนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการดัก ไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยจนว่าเหยื่อจะหมดนะครับ ก็ดักไปหลายๆจุดนะครับ จุดที่คาดว่า ปูจะลงมานะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปทำการดักต่อให้เสร็จนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ดักมาได้สักพักหนึ่งแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน ในช่วงเวลากลางคืนนะครับเรามาดูกันว่า เราจะดักปูได้สักกี่ตัวนะครับคืนนี้นะครับในการ ตามล่าหาปูภูเขานะครับ ในถิ่น อีสานนะครับตอนเหนือก็คือ ฝากของ มุกดาหารของเรานะครับอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ห้วยลักษณะนี้นะครับ เรามาตามล่าหาปูกันนะครับคน ไปครับผมลุยกันเลยครับ ด้วงหน่อไม้ตัวเมียนะครับ ทำการเจาะวางไข่ เขาจะวางไข่ใส่หน่อไม้ ทุกๆปีนะครับ ตัวเมียนะครับตัวนี้ เขาทำการเจาะแล้วก็จะวางไข่ ตัวเมียครับตัวนี้ สวัสดียามค่ำคืนนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มายาม เจ้า กับดัก หรือที่เหยื่อที่เรา ปล่อยไว้เมื่อหัวค่ำนะครับ ตอนนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับทุกคน ฝนตกมันเลยทำให้หาเหยื่อนิดนึง ตอนนี้เราเจอแล้วทุกคน นี่ มันก็มากินแล้วครับเจ้าปูนะครับทุกคน ปูภูเขานะครับที่เราตามหานะครับทุกคน นี่ครับนี่ครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับทุกคน นะครับให้ดูใกล้นะ มันจะกินแบบใจเย็นเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ น้ำก็จะขุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับทุกคน นี่ครับ นี่คือเจ้า ปูภูเขาหรือสิ่งที่เราตามหานะครับ ตอนนี้เขากำลังกินเหยื่อที่เราอ่อยไว้นะครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการจับนะครับ ต้องระวังนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ ระวังเขาจะหนีบนะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการจับเลยนะครับ น้ำก็จะขุ่นหน่อยนะครับจะมองเห็นค่อนข้างยากตอนนี้เขาก็กำลังกินอยู่นะครับทุกคน เราต้องรีบจับนะครับ เพราะว่ามองค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับทุกคน เราทำการจับเลยครับ จับไปแล้วครับ ตอนนี้จับไปแล้ว นะครับทุกคน จับมาได้แล้วครับ นี่คือ เจ้าปูภูเขานะครับ อันนี้เป็นตัวผู้ครับ กล้ามหายไปกล้ามหนึ่งนะครับ ดูตัวของเขาครับ เจ้าปูภูเขาปูขนหรือปูคายกับปูคายนะครับแถวบ้านทางมุกดาหารเรียกกระปูคายนะครับ เราได้มาแล้ว นี่ครับ นี่คือเหยื่อของเราครับ เหยื่อของเราที่เรา ปล่อยไว้ นี่ครับทุกคนคือหน้าตาของ ปูนะครับ ดูร่องรอยนะครับ โชกโชนมากตัวนี้ นี่ครับ ดูกล้าม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าไอ้ที่เราวางไว้นะครับ มันจะ มีปูให้เราได้เจอกันอีกหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตอนนี้เราเจอแล้วทุกคน เหยื่อที่เราวางไว้นะครับ อันนี้น้ำขุ่นมากนะครับน้ำลึกนะครับ ไม่รู้ว่าจะจับมันได้หรือเปล่า เห็นแสงไฟเราก็ ขยับหนีครับ เราลองจับไปเลยทุกคน ดูว่าจะจับได้ไหมน้ำลึกแล้วก็ขุ่นมากนะ ค่อนข้างมองเห็นตัวมัน ไม่ชัดเท่าไหร่ ลองดูกันจับไปเลยครับ ดูทุกคนฝนตกเมื่อคืนครับน้ำซัดเหยื่อของเรา กระเด็นขึ้นมาบนฝั่งครับ น้ำซัดเหยื่อกระเด็นขึ้นมาบนฝั่ง เดี๋ยวเราก็เจอแล้วครับทุกคนครับ มันน้ำขุ่นนะครับเอายากทุกคน นี่ครับ พอไม่พ้นมือเรานะครับทุกคน นะครับมองค่อนข้างยากเลยนะครับ ระวังนะครับ ระวังมันกัด มันหนีบมือนะครับทุกคน ต้องระวังอย่างมากนะ นี่ ตัวผู้ครับทุกคนตัวนี้ ได้มาแล้วครับ ถึงแม้เหยื่อจะ กระเด็นขึ้นมานะครับน้ำซัด เราก็ มองเอานะครับมองเอาในแอ่ง น้ำครับถ้าน้ำใสกว่านี้เราก็จะเห็นชัดกว่านี้นะครับทุกคน อันนี้น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับก็จะเห็นค่อนข้างยากนะครับ นี่เหยื่อของเรา แต่เราก็ยังได้ ปูมานะครับทุกคน ไปครับผมลุยกันต่อครับ ระวังหนีบมือครับต้องจับดีๆครับ นี่ครับผม คือสัตว์ที่เราตามหาในคืนนี้นะครับทุกคน นี่ เจ้ากระปูขนนะครับปูขนดูตรงขาครับก็จะมีขน หรือแถวบ้านนะครับมุกดาหารก็จะเรียกกระปูคายนะครับทุกคน ไปผมลุยกันต่อมาลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะได้สักกี่ตัวนะครับทุกคน นี่ตอนนี้ก็ประมาณเกือบตี 4แล้ว ไป น้ำซัดออกหมดเลยครับเหยื่อ ที่เราวางไว้นะครับเมื่อคืนฝนตกนะครับ ไปผมลุยกันต่อครับ นี่ครับ สัตว์ที่เราตามหาในคืนนี้ปูคายหรือปูขน ไปลุยกันต่อครับผม ตรงนี้น้ำค่อนข้างใสนะครับ เราก็จะตรงนี้เราไม่ได้วางเหยื่อไว้นะครับ แต่สามารถมองเห็นปูได้นะครับ นี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่คือปูครับเดี๋ยวเราจะจับมาเลยนะครับทุกคน นี่น้ำใสมันจะเห็นง่ายนะ นี่ครับตัวปู เรามาจับเลยทุกคนในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เราต้องจับให้ได้ ชึบ เสร็จเรียบร้อย ได้แล้วทุกคนระวังหนีบอย่างเดียว ระวัง เราก็ จับเอาอย่างนี้ ระวังหนีบทุกคน อุ้ยอุ้ย นี่ ได้ไหมนะครับ ตัวผู้ครับตัวนี้ นี่ น้ำมันใสนะครับเรามองเห็นปูมันก็จะออกมาเล่น มาหากินเหยื่อนะครับ นี่ครับก็มองหา ตรงที่เราไม่ได้วางเหยื่อไว้นะ ไปครับผมลุยกันต่อครับ ได้มาอีกแล้วตัวนี้เราจับเลยทุกคน ไปครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้ ผมจะได้สักกี่ตัวนะครับทุกคน ไปกันเลยครับ เหยื่อเราก็เหลืออีกประมาณ3หลังนะครับที่เราวางไว้นะครับ ดูทุกคนมันมาเล่นน้ำตก นี่ครับ เดี๋ยวเรามาจับกันเลยครับ จับได้หรือเปล่า จับได้แล้วครับ มี2ตัวทุกคนเห็นแล้วตัวนึงนี่ ลักเลหน่อยนะครับ ได้เลยทุกคน ตัวผู้ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ถูกกล้ามโตมาก นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปจับตัวเมียกันต่อ มันน่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ มันออกมาเล่นน้ำนะครับทุกคน เราไม่วางเหยื่อเราก็สามารถเห็นได้ ถ้าน้ำมันใสนะครับ เรามาจับอีกตัวหนึ่งครับ ได้หรือเปล่าครับ เหมือนมันจะรู้ตัว จะลอยมันออกมาจากโขดหินนะครับเพื่อจะจับง่ายๆนะ กดลงไป กดลงไปก่อน ระวังกล้ามมัน จับยาก อยู่ในโขดหิน ชึบชึบ นี่ก็มีนะครับลูก ตัวเล็กๆอย่างนี้เราก็จะไม่เอานะครับ ยังไงก็ไม่สูญพันธุ์แน่นอนนะครับทุกคน เราก็จะจับเอาแต่ตัวใหญ่ๆ พวกลูกมันตัวเล็กเราก็ไม่ได้เอานะ นี่ทุกคน ตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับทุกคน นี่ ตัวผู้ครับ ไปครับผมลุยกันต่อ ลุ้นว่าคืนนี้เราจะได้ ปูภูเขา ที่เราตามหาเราจะได้สักกี่ตัวนะครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้เราก็ ยามนะครับ เหยื่อที่เราวางไว้มาถึงหลังสุดท้ายนะครับ นี่ครับผลงานของเรา ค่ำคืนนี้นะครับทุกคน เหยื่อก็ประมาณน่าจะ10กว่าหลังได้ เราก็ได้ปูมา เยอะพอสมควรนะครับทุกคน นี่ครับ เหยื่อส่วนมากน้ำจะพัด หายหมดนะครับเนื่องจากฝนตก แล้วเสียบไว้นะครับน้ำป่ามันลงมาแรงนะครับมันก็พัด ให้ ปิ้ง เหยื่อครับที่ใช้โครงไก่ในการเป็นเหยื่อล่อนะครับ ส่วนมากจะหายนะครับทุกคน ที่จับได้ก็คือ ปูจะออกมาเล่นน้ำตกนะ มันจะออกมาเล่นน้ำแล้วก็น้ำใสเราก็จะสามารถเห็น ได้ง่ายนะครับทุกคน นี่ครับผลงานนะครับทุกคน จะได้สักกี่กิโลเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน ถึงกิโลหรือเปล่าไม่รู้นะ ประมาณ 6-7 ขีดได้ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ก็ผ่านเพื่อนออก ล่าหา ปูภูเขานะครับ ปูคายปูขนนะครับแล้วแต่พื้นที่เรียกนะครับทุกคน นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ก็พานเพื่อนออกมาหาปูภูเขานะครับ ก็ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ เหยื่อที่เราวางไว้นะส่วนมากหายนะครับทุกคน ไปทุกคนกลับบ้านกันครับ ช่างดูทุกคนเราจะได้กี่ขีด 8 8 8 8 8 ขีด 8 ขีด
เกือบฮอดโล
8 ขีดทุกคน8 ขีด
มันอยู่เอาชอบไปล้างลูก
นี่ครับทุกคน คือเมนูอะไรครับ
อุกระปูภาษาอีสานครับ
อุกระปูคายเหรอ
เสื้อไข่
นี่ครับ คือกับ ปูภูเขาที่เราจับมาได้นะ เราจะรังสรรค์เป็นเมนูนี้นะ
ไหนก็ซื้อไก่มาก็หา
อุกระปู เราเรียกอุกระปูคายนะครับทุกคน
ไรไม่ได้มานะ
นี่เนี่ย
มีใส่ไข่ใส่ข้าวคั่ว
ไข่ไม่ได้ไข่ใส่ข้าวคั่วข้าวโพด
โอ้ใส่แต่ข้าวคั่ว
จำตุยแน่
เป็นยังไงบ้างครับ รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
หืม
อร่อยจะเต็ม หาเอง
กินกับมะเขือ
นั่นแหละ
<laughs>